โรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทลเปิดศักราชใหม่ต้อนรับเทศกาลตรุษจีน เสริมเฮงรับความปังพบกับแคมเปญสุดเซอร์ไพรส์กับ All The Luck เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลัคกี้ตลอดปีตลอดไปสนุกสนานได้ทั้งครอบครัวณโรบินสันไลฟ์สไตล์ทั่วประเทศ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทลประเดิมกระตุ้นตลาดค้าปลีกคึกคักรับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดแคมเปญใหญ่ฉลองเทศกาลตรุษจีนตอกย้ำการเป็นผู้นำศูนย์กลางการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบครอบคลุมมากที่สุดทั่วไทย ด้วยแนวคิด Lifestyle and Experiential Community นำเสนอ ประสบการณ์การใช้ชีวิตที่เหนือระดับ ตอบสนองไลฟ์สไตล์ทุกกลุ่มลูกค้าในแต่ละพื้นที่อย่างแท้จริง จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเริ่มต้นปีใหม่ในแคมเปญ All The Luck เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลัคกี้ตลอดปีตลอดไปกับ แปด Lucky Infinity เสริมเฮงรับตรุษจีนเซอร์ไพรส์สุดอลังการระหว่างวันที่ เจ็ด มกราคม หกสิบแปด ถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ หกสิบแปด ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์ ยี่สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศ นายณัฐวัฒน์ รัชพงษ์กุลยศ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส สายงานการตลาดศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทลกล่าวว่า โรบินสันไลฟ์สไตล์มีความมุ่งมั่นมอบความสุขให้กับลูกค้าทุกวันรวมถึงโอกาสพิเศษ โดยเฉพาะเทศกาลตรุษจีนที่ถือเป็นวันปีใหม่ของชาวจีน นอกจากจะเป็นเทศกาลแห่งความเป็นสิริมงคล การเฉลิมฉลองการเริ่มต้นใหม่ และต้อนรับโชคลาภที่จะเข้ามาตลอดปีมะเสง และยังเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ครอบครัวได้มารวมตัวกัน เราจึงได้จัดกิจกรรมสุดยิ่งใหญ่ครอบคลุมทุกสาขา เพื่อสร้างความสุขความทรงจำที่ดีร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเป็นแลนด์มาร์คศูนย์กลางการเฉลิมฉลองเทศกาลความสุขนี้ของลูกค้าทุกคนในทุกภูมิภาค ด้วยจุดแข็งที่เป็นศูนย์การค้าที่ครอบคลุมมากที่สุดทั่วไทย และพร้อมมุ่งมั่นขับเคลื่อนและกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวภายในประเทศ ดังนั้นโรบินสันไลฟ์สไตล์จึงจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมกระตุ้นระบบเศรษฐกิจ เงินหมุนเวียนสะพัดทั่วประเทศเพื่อต้องการให้ลูกค้าทุกคนเข้ามาจับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบในที่เดียวแบบจัดเต็มทั้งกิจกรรมการเลือกซื้อของไหว้ ของมงคลเสริมดวงการช้อปปิ้งเสื้อผ้าของใช้ใหม่ๆที่มาพร้อมอั่งเปาโปโปรโมชั่นสุดพิเศษจากร้านอาหารร้านทองและร้านค้าชั้นนำรวมทั้งกิจกรรมเสริมเฮงมากมายพร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่สุดยิ่งใหญ่กับเทศกาลแห่งความสุข ชวนมาปังและเฮงภายใต้แนวคิด แปด Lucky Infinity เสริมเฮงรับตรุษจีนที่ถ่ายทอดความสุขผ่าน แปด ตัวอักษรจีนที่มีความหมายเป็นสิริมงคลในหลากหลายมิติ ได้แก่ หนึ่ง ฟู ฟู่ ร่ำรวย ลุ้นโชคสุดปังชวนขาช็อป เริ่มต้นช็อปปีใหม่ในแคมเปญ Happy Chinese New Year รับโชคดีสุดคุ้มตลอดทั้งเดือนรวมมูลค่ารางวัลกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเพียงช็อปครบ หนึ่งพัน บาท รับโชค สอง ต่อได้แก่ ต่อที่ หนึ่ง ลุ้นสร้อยคอทองคำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ ยี่สิบ รางวัล รางวัลละ หนึ่ง สลึง มูลค่ารางวัลละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาท จำนวน หนึ่งร้อย รางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทจากห้างทองพรีเมียมโกลเยาวราช ต่อที่ สอง เฉพาะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกสิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสิบแปด รับฟรี ลัคกี้อังเปาคูปองส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาท อาทิ โรบินสัน ท็อป พาวเวอร์บาย ซูเปอร์สปอร์ต บี สอง เอส ออฟฟิศเมท โก วาว เอ ยู ที โอ หนึ่ง เอส เอฟ Cinema เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ เค เอฟ ซี บูนทงคี สตาร์บัคส์ มิสเตอร์โดนัท อาริเกโต อันตี้อานส์ และ พี เอ็ม เค โพลเมเกอร์ สุดคุ้มเกินใคร สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกบัตรเครดิต ที ที บี แลกคะแนนรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดอกจัน เมื่อใช้คะแนนสะสมทุก หนึ่งพัน คะแนน และมียอดใช้จ่ายขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทขึ้นไป sales slip เฉพาะร้านค้าในโซนพลาซ่า สอง ซิง ชิ่ง โชคลาภ ยี่สิบ นักช็อปที่มียอดใช้จ่ายสูงสุดช็อปสะสมตลอดรายการ ห้าหมื่น บาทขึ้นไป ฟรี รับสิทธิ์ดูดวงชะตาปีมะเสงทางออนไลน์แบบ Exclusive กับอาจารย์คฑาชินบัญชร และร่วมลุ้นแผ่นทองเรียกทรัพย์ ลัคกี้ตลอดปีจากวัดดังเพียงติดตาม Facebook Page โรบินสันไลฟ์สไตล์และร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับฟรี แผ่นทองเรียกทรัพย์ สาม ฟู ฝู ความสุข เช็คอินแลนด์มาร์คจุดถ่ายภาพจอยสุขสุดปังทั้งครอบครัว ซึ่งออกแบบโดย นิวเยียปภากรศรีกัลยกร หรือที่รู้จักกันในนาม เอ็น อี ดับเบิลยู วาย อี เอ อาร์ ศิลปินนักวาดภาพประกอบที่ชื่อเสียงผลงานระดับโลก โดยใช้ลายเส้นที่เรียบง่ายและเป็นเอกลักษณ์ สื่อถึง ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ครบครันของลูกค้าทุกเจเนอเรชัน สามารถมีประสบการณ์สร้างความสุขและรอยยิ้มเมื่อได้มาที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ทุกสาขาทั่วประเทศ